ชอบฟังเพลงแนวนี้เหรอ
ใช่ค่ะ มันทำให้รู้สึกสบายใจดีอะ
อืมแล้วฟ้าชอบทำอะไรอ่ะ
อ๋อ ฟ้าชอบวาดรูปค่ะ แต่ตอนนี้รู้สึกตันๆยังไงไม่รู้อะ
ไม่เป็นไร บางทีแรงบันดาลใจอ่ะมันก็มาตอนที่เราไม่คาดคิด ฟ้าเป็นคนที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตของผมในแบบที่ผมไม่เคยคาดคิด เธอเป็นคนอ่อนโยน ใจดี และมีพลังบางอย่างที่ทำให้คนรอบตัวรู้สึกอบอุ่น ฟ้าไม่ได้แค่เป็นคนที่อยู่ข้างผม แต่เธอคือแรงบันดาลใจ ที่ช่วยผลักดันให้ผมอยากเป็นคนที่ดีขึ้น ผมอยากขอบคุณจิ๊บจากใจ ที่เป็นสื่อกลางให้ผมได้รู้จักกับฟ้า ถ้าไม่มีจิ๊บ ผมคงไม่มีโอกาสได้เจอคนพิเศษแบบเธอ เป็นอะไรอ่ะทำไมดูเครียด
ค่ะรู้สึกว่าช่วงนี้อะ ไม่ว่าจะวาดอะไรก็ไม่ดีเลย
ๆบางทีเราอาจจะต้องพักสักนิดหนึ่งไหม ให้ใจสบาย แล้วค่อยเริ่มใหม่
พี่อาทิตย์เป็นคนที่มีความหมายมากสำหรับเรา เขาไม่ใช่แค่พี่ชายที่คอยดูแล แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจและพลังใจในวันที่เรารู้สึกอ่อนแอ พี่อาทิตย์ทำให้เราเห็นคุณค่าของตัวเอง และกล้าที่จะเดินตามเส้นทางที่เราเชื่อ
เอ้าฟ้านี่สายป่านเพื่อนเรานะ
ยินดีที่ได้รู้จักกันนะ
แล้วนี่ฟ้าจะไปไหนต่อเหรอ
ไม่แน่ใจอ่ะ ช่วงนี้ตันๆกับอยู่กับเรื่องงานศิลปะ
เฮ้ยพอดีเลย เรากับสายป่านก็มีโปรเจกต์กันไปด้วยกันไหม
มีใครไปบ้างอ่ะ
เราชวนพี่อาทิตย์ไปด้วยแล้วสิ
นี่ได้สิไป
การได้มีฟ้าอยู่ในชีวิต คือสิ่งที่ผมรู้สึกโชคดีมากที่สุด และผมจะรักษามิตรภาพและความสัมพันธ์นี้ไว้ให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้
เออฮัลโหลจิ๊บ อยู่ไหนกันแล้วอะ
ใกล้จะถึงแล้ว
พี่อยู่หน้างานแล้วนะ
ไว้เจอกัน
โอเคโอเคโอเค
จิ๊บกับเรารู้จักกันมาตั้งแต่ม.ต้น ตอนนั้นเราสนิทกันมาก เพราะจิ๊บเป็นคนที่มีน้ำใจกับเพื่อนเสมอ แถมยังเป็นคนที่สดใสและจริงใจ เราเรียนด้วยกันมาจนถึงช่วงมัธยมปลาย จิ๊บตัดสินใจสอบเทียบ GED ซึ่งถือเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราไม่ได้เจอกันบ่อยเหมือนเดิม
ฟ้าเป็นเพื่อนที่เรารู้สึกโชคดีมากที่ได้เจอตอนม.ต้น เขาเป็นคนที่อ่อนโยน อบอุ่น และคอยอยู่ข้างเราตลอดเวลาที่เราต้องการใครสักคน แม้ช่วงม.ปลายเราจะเลือกสอบเทียบ GED แล้วทำให้ไม่ได้เจอกันบ่อยเหมือนเดิม แต่ฟ้าก็ยังคงเป็นเพื่อนที่สำคัญสำหรับเราเสมอ ฟ้าไม่ได้เป็นแค่เพื่อน แต่เหมือนเป็นครอบครัวอีกคนของเรา เขาทำให้เราเห็นคุณค่าของมิตรภาพ และแม้เวลาจะผ่านไปไกลแค่ไหน เราก็ยังเชื่อว่าเราจะยังมีกันและกันอยู่ในชีวิตเสมอ
ฟ้า เป็นคนที่เราประทับใจตั้งแต่วันแรกที่ได้เจอ เขาใจดี อ่อนโยน และพร้อมที่จะช่วยเหลือทุกคนโดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน
เออฟ้า แล้ว นอกจากวาดรูปแล้วอะ ฟ้าร้องเพลงเป็นปะ
ได้นิดหน่อยอ่ะ
เอาเลย
เฮ้ยโชว์หน่อยดิ
ร้องให้พี่ฟังหน่อยดิ พี่เล่นกีตาร์ให้
ได้
เอาเพลงอะไรดีอะ
ตัวริมไหม
เอาฮุกเลยนะ
ได้ได้
อยากจะรู้จักเธอนั้นน่ารัก
ฟ้า พอมากเลยอ่ะ
เขินอ่ะ
ดังนิทานที่เล่ากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิมนั่นคือฉันรักเธอรักเธอไม่เคย ยนผันไป หากเราได้ยินคำอธิษฐานของหัวใจ กี่พันครั้งก็ยังจะขอให้ดวงใจ ฉันอยู่ใกล้เธอ